เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดชเอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณณัฐเดชนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรกันบ้างกับวันหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา ก็อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปในทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการของเรานะคะ ให้คุณผู้ฟังได้พักผ่อนในช่วงเวลาดีๆแบบนี้อย่างเต็มที่กันค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเปิดมาวันนี้เป็นวันทำการวันแรกนะครับหลายคนเนี่ยก็กลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันแล้วแต่ว่า
ค่ะ อ่าทำงานที่เรารัก
อ่า <laughs> งานที่เรารักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลายคนก็อยู่ระหว่างการเดินทางกลับ
อืม ค่ะ หลายคนก็หยุดนะ สองสาม อีกสักหน่อย
อ่า นิดนึง เสาร์อาทิตย์
อืม ค่ะ แล้วก็ผ่าน ก็มาทำงานอีกทีก็วันจันทร์หน้า แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าใครจะทำงานวันไหน แต่เรายังคงอยู่กับคุณผู้ฟังนะคะ
ครับ
ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์หยิบยกข้อมูลข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ฟังไปดูทางด้านของครม.วันนี้เขามีการนำคณะรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีนำครม.ตักบาตรทำบุญเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่นะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของสปท.เองก็เข้มมากเลยสำหรับการดูแลประชาชนในช่วงการเดินทางที่จะมีการเดินทางมากในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวด้านนิติบัญญัตินะครับ ในช่วงจับกระแสนิติบัญญัติ พาคุณผู้ฟังไปดูกันกับภาพรวมการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติจากทางประธานรัฐสภานะครับ แล้วก็มองว่าการเมืองในปี หกแปด นี้จะร้อนแรงกว่าปีที่ผ่านมาด้วย และที่สำคัญนะครับ ไปดูร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับของพรรคประชาชนกันว่าจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก่อนอื่นนะครับมาเริ่มกันที่ประเด็นของฝ่ายบริหารกันก่อนอย่างที่คุณทัดดาวบอกไว้ว่าทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะครับ พร้อมกับคู่สมรสได้นำคณะรัฐมนตรีตักบาตรทำบุญขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายปิฎกสุขสวัสดิ์คู่สมรสเป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะรัฐมนตรีข้าราชการการเมือง หัวหน้าส่วนราชการสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี และข้าราชการทำเนียบรัฐบาลร่วมพิธีนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีลและเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคู่สมรส รองนายกรัฐมนตรีและภริยา พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีได้ถวายผ้าไตร และถวายเครื่องไทยธรรม แก่พระสงฆ์ พระราชาคณะสิบรูป จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคู่สมรส นำคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสร่วมทำบุญตักบาตร พระสงฆ์จำนวน หกสิบแปด รูป บริเวณรอบสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคู่สมรสได้สักการะพระพรหมบนตึกไทยคู่ฟ้า และเดินลงมาสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่ศาลตายาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาล เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ครับ
ค่ะ คราวนี้มาดูเรื่องของการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็อย่างที่บอกไปว่ารถราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ โดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการสั่งกำชับให้ทุกจังหวัดดูแลความปลอดภัยการเดินทางของประชาชนค่ะ ให้เข้มข้นสำหรับการตั้งด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดต่างๆบนถนนสายหลักก็เพื่อที่จะกวดขันพฤติกรรมเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นการขับรถเร็ว การดื่มแล้วขับ ไม่สวมหมวกกันน็อก ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย รวมถึงบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วย แล้วก็ให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะ รวมถึงรถขนส่งสินค้าต่างๆ แล้วก็ให้เตรียมรถบริการรับส่งประชาชนให้เพียงพอกับความต้องการด้วย ตลอดจนอำนวยความสะดวกนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยถึงที่หมายโดยปลอดภัยค่ะ
โดยนายภาสกรบุญยลักษณ์นะครับ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในฐานะที่เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี เพื่อรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกของการเปิดทำงานหลังจากเทศกาลปีใหม่ซึ่งประชาชนบางส่วนได้เดินทางกลับถึงกรุงเทพมหานครและจังหวัดเขตเศรษฐกิจในภาคต่างๆแล้ว ขณะเดียวกันก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่ยังอยู่ระหว่างการเดินทางกลับ ทำให้เส้นทางสายหลัก เส้นทางสายรอง รวมไปถึงถนนในชุมชนและหมู่บ้าน ยังคงมีปริมาณรถหนาแน่น และเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังการเฉลิมฉลองปีใหม่ ประชาชนบางส่วนได้เดินทางกลับทันที ทำให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะนั้นเกิดความเหนื่อยล้า พักผ่อนไม่เพียงพอ จึงทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเพิ่มสูงขึ้น จึงได้ประสานทุกจังหวัดนะครับให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างเข้มข้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน โดยให้เข้มข้นการตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดบนถนนสายหลักเป็นระยะระยะตลอดเส้นทางเพื่อกวดขันพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับรถเร็วการดื่มแล้วขับการไม่สวมหมวกนิรภัยและการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยครับ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการกำชับ พนักงานขับรถไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารสาธารณะหรือว่ารถขนส่งสินค้าก็กำชับนะคะเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะ คนขับเนี่ยให้ปฏิบัติงานติดต่อกันไม่เกินสี่ชั่วโมงนะคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังก็ให้หยุดพักด้วยไม่เช่นนั้นเนี่ยก็เกรงว่าอาจจะเหนื่อยล้าเกินไปก็อาจจะทำให้ประสบอุบัติเหตุได้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับมาทำงานอย่างปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
ครับ ครับและนี่ก็คือช่วงแรกความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารที่นำมาฝากกันครับช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติไปดูร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับพรรคประชาชนพร้อมกับความเห็นของประธานรัฐสภาต่อภาพรวมการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติที่ผ่านมาติดตามช่วงหน้าในจับกระแสนิติบัญญัติครับ
ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัตินะคะก็เรียกว่าในช่วงของต้นปีก็จะมีการสัมภาษณ์ประธานรัฐสภานะคะให้พูดถึงภาพรวมการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติในช่วงปีที่ผ่านมากันหน่อยซึ่งแน่นอนว่าปีนี้ก็เช่นเดิมค่ะมีการไปสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับภาพรวมการทำงานว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งประธานรัฐสภาเองก็มองว่าการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัตินั้นเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็เชื่อว่าปีนี้เนี่ยการเมืองน่าจะร้อนแรงกว่าที่ผ่านๆมาค่ะ
โดยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับกล่าวถึงสถานการณ์การเมืองในปี หกแปด บอกว่าการเมืองในปีนี้เนี่ยสำหรับรัฐบาลได้ย่างเข้าสู่ปีที่สองก็เป็นเวลาเกือบครึ่งเทอมแล้วเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีความเข้มข้นของการเมืองมากกว่าปีแรกๆรวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอีกมากส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าปี หกแปด นี้การเมืองอาจจะรุนแรงมากกว่าปี หกหก แล้วก็ หกเจ็ด อย่างไรก็ตามหากทุกฝ่ายร่วมมือกันโดยเฉพาะรัฐบาลสามารถแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในขณะนี้ได้ความร้อนแรงก็จะลดลงไปรัฐบาลก็อาจจะอยู่ครบเทอมก็ได้จึงขึ้นอยู่กับการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลครับ นอกจากนี้นะครับประธานรัฐสภายังบอกด้วยว่า ตนเองเห็นว่าทั้งสสแล้วก็สวนั้นมีการพัฒนาไปในทางที่สร้างสรรค์มากขึ้นการอภิปรายการทำการบ้านของสมาชิกรัฐสภาก็เป็นไปด้วยดีมีหลักมีฐานการประชุมสภาในปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาก็ไม่เคยล่มองค์ประชุมครบทุกคนอยู่ทำงานกันจนดึกดื่นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางนี้ก็หวังนะครับว่าในปี หกแปด นี้เฉพาะในด้านนิติบัญญัติคงจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมือนกับปีที่ผ่านมา มีกฎหมายอีกหลายฉบับที่กำลังรอให้สมาชิกนั้นพิจารณาให้จบ รวมทั้งญัตติความเดือดร้อนต่างๆก็จำเป็นต้องใช้รัฐสภาในการพิจารณาแก้ไข ตนเองหวังว่าประชาชนจะใช้สภาในการแก้ปัญหาบ้านเมืองมากกว่าที่จะแก้ด้วยวิธีอื่น เพราะวิถีประชาธิปไตยคือการใช้รัฐสภาเป็นที่ถกเถียงแก้ปัญหาของบ้านเมือง ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น และสภาก็พร้อมที่จะทำงานอย่างหนักเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนครับ
ค่ะคราวนี้มาดูเรื่องของการยื่นร่างแก้รัฐธรรมนูญกันบ้างนะคะเป็นของฉบับของพรรคประชาชนนะคะมาเปิดรายละเอียดกันค่ะซึ่งทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็มีการเผยแพร่เอกสารร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองร้อยห้าสิบหกของรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วก็เพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่พรรคประชาชนเสนอ ก็มีสาระสำคัญนะคะระบุในเหตุผลบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีปัญหาเรื่องของความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเพราะเชื่อมโยงกับคณะรัฐประหารถูกรับรองโดยกระบวนการประชามติที่ไม่เสรีและเป็นธรรมรวมถึงยังมีบทบัญญัติหลายประการที่ไม่สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยจึงสมควรแก้ไขค่ะก็เสนอให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเข้ามาดำเนินการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้นะคะแล้วก็ขอให้แก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบหกที่เป็นอุปสรรคต่อการแก้ไข ซึ่งสาระสำคัญที่แก้ไขนะคะก็เช่นมาตราสองร้อยห้าสิบหกค่ะว่าด้วยหลักเกณฑ์การออกเสียงรับหลักการวาระแรกแล้วก็เสียงเห็นชอบวาระสามที่กำหนดให้ต้องใช้เสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาที่มีอยู่ให้ตัดเงื่อนไขที่ต้องใช้เสียงเห็นร่วมด้วยของสวที่ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามออกไปแล้วก็แทนที่ด้วยเสียงเห็นชอบจากสสไม่น้อยกว่าสองในสามแทนค่ะ
นอกจากนั้นได้ตัดเงื่อนไขของการนำไปออกเสียงประชามติก่อนการทูลเกล้าถวายในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บแปด ในกรณีเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งบททั่วไป หมวดสอง พระมหากษัตริย์ เรื่องที่เกี่ยวกับคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆ ศาลรัฐธรรมนูญเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่หรืออำนาจศาลหรือองค์กรอิสระเรื่องที่ทำให้ศาลหรือองค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติหน้าที่หรืออำนาจได้ รวมถึงได้แก้ไขความในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บเก้า ที่กำหนดสิทธิ์ให้สส สว หรือสมาชิกทั้งสองสภารวมกัน เข้าชื่อเพื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้ชี้ว่าร่างรัฐธรรมนูญนั้นขัดต่อมาตรา สองร้อย ห้าสิบห้า หรือมีลักษณะตามวงเล็บแปด เดิมใช้เกณฑ์เสียงไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ แต่ได้ปรับลดเหลือ หนึ่งในห้า ขณะที่หมวด สิบห้าทับหนึ่ง ซึ่งเพิ่มใหม่ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นกำหนดให้มีสสรสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ด้วยกติกาบัตรสองใบแบ่งเป็นเลือกแบบเขตโดยสมัครในนามบุคคลจำนวนหนึ่งร้อยคน ให้ใช้จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งและเลือกแบบบัญชีรายชื่อจำนวนหนึ่งร้อยคนใช้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้งทั้งนี้ได้กำหนดให้การเลือกแบบบัญชีรายชื่อผู้สมัครเป็นสสรต้องลงสมัครเป็นทีมทีมละไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คนแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย คนครับ
มาดูคุณสมบัติกันบ้างนะคะ ก็ระบุเอาไว้เช่นจะต้องอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ให้มีสัญชาติไทย ส่วนลักษณะต้องห้ามค่ะ ก็กำหนดไว้ สิบสาม ข้อ โดยได้นำบทบัญญัติการห้ามลงสมัครสสมาบังคับใช้ ยกเว้นข้อห้ามนะคะ ที่ระบุเอาไว้ว่าอยู่ระหว่างต้องห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อยู่ระหว่างการระงับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นการชั่วคราว หรือถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปก็คือห้ามข้าราชการการเมืองลงสมัคร รวมถึงสส สว รัฐมนตรี สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นก็ห้ามด้วยนะคะ แล้วก็มีการกำหนดกรณีของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.จะต้องจัดการเลือกตั้งสสรให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน นับแต่มีเหตุให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ให้กกต.รับรองผลภายใน สิบห้า วัน จากนั้นก็ให้ส่งประธานรัฐสภาประกาศรายชื่อสสรในราชกิจจานุเบกษาภายใน ห้า วัน ซึ่งในคราวแรกเมื่อรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมใช้บังคับ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนก็ระบุว่าภายใน สามสิบ วันให้ตราพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสรและดำเนินการเลือกตั้งสสรให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วันค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ยังกำหนดการทำงานของสสรไว้ด้วยว่าสสรนั้นต้องจัดประชุมภายใน สิบห้า วันนับแต่ที่กกต.นั้นประกาศผลเลือกตั้งและให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผ่านคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพร้อมกำหนดระยะเวลาทำให้แล้วเสร็จภายใน สามร้อยหกสิบ วันนับจากวันประชุมนัดแรกหากสสรไม่ทำเสร็จตามกรอบเวลาให้สิ้นสุดสมาชิกภาพส่วนการจัดทำพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญต้องทำทันทีที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้และทำให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแต่หากทำไม่เสร็จตามกรอบเวลาก็ให้เป็นอำนาจของรัฐสภาดำเนินการครับ
ซึ่งในส่วนของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ก็เสนอเอาไว้ว่าให้มีจำนวน สี่สิบห้า คน มาจากการแต่งตั้งบุคคลที่เป็นสสร สองในสาม หรือ สามสิบ คน และกรรมาธิการอื่นประมาณ สิบห้า คน ก็สามารถตั้งจากสสร หรือว่าไม่เป็นก็ได้ ให้คำนึงถึงความเชี่ยวชาญในการทำหน้าที่ แล้วก็มีจำนวนกรรมาธิการตามจำเป็น ซึ่งในขั้นตอนการเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ พรรคประชาชนกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องเสนอต่อรัฐสภาเพื่อให้อภิปรายแสดงความคิดเห็นโดยไม่มีการลงมติ พูดง่ายๆก็คือทำได้แค่แสดงความเห็นแต่ว่าไม่ได้ถามว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ครับ
ก็จะต้องทำกระบวนการนี้ภายใน เจ็ด วัน เมื่อเสร็จสิ้นก็ให้กกต.นำไปออกเสียงประชามติภายใน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แล้วก็กำหนดการตั้งคำถามประชามติด้วยว่าจะต้องชัดเจนเข้าใจง่ายไม่ชี้นำ จากนั้นนะคะ ก็พอทำประชามติเสร็จก็ให้กกต.ประกาศผลภายใน สิบห้า วันค่ะ
กรณีที่ผลประชามติเห็นชอบด้วยนะครับให้ประธานสสรนำขึ้นทูลเกล้าถวายแต่หากประชามติไม่เห็นชอบให้ถือว่าตกไปพร้อมกำหนดบทที่ใช้บังคับกรณีที่การจัดทำรัฐธรรมนูญนั้นตกไปด้วยว่าให้สิทธิสมาชิกรัฐสภาเสนอยติเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้หนึ่งครั้งในสมัยของรัฐสภาโดยใช้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกที่มีอยู่และต้องมีสสเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าสองในสามทั้งนี้บุคคลที่เป็นสสรมาแล้วจะเป็นสสรอีกไม่ได้ครับตามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนยังได้กำหนดเพิ่มเติมด้วยว่าภายในระยะเวลาห้าปีที่สมาชิกภาพสสรสิ้นสุดห้ามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสสสวสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นผู้พิพากษาศาลฎีกาตุลาการศาลปกครองสูงสุดตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระและอัยการสูงสุดครับ
ค่ะก็ต้องติดตามต่อนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เองเนี่ยเรื่องของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีการยื่นเข้ามาบรรจุอยู่ในวาระแล้วอีกอ่าเรียกว่าประมาณ สิบเจ็ด ร่างถ้าจำไม่ผิดนะคะที่
ครับ
รอการพิจารณาของที่ประชุมร่วมรัฐสภาค่ะ นี่ก็เป็นช่วงจับกระแสนิติบัญญัติที่มาฝากกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เป็นประจำทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะคะ พาคุณผู้ฟังไปตรวจเช็คข่าวปลอมกันหน่อยกรณีนี้ ใส่ผ้าอนามัยนานๆทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกใช่เรื่องจริงหรือไม่ติดตามรายละเอียดช่วงหน้าค่ะ
ใส่ผ้าอนามัยนานๆทำให้เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้ใน Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด จากประเด็นสุขภาพเรื่องใส่ผ้าอนามัยนานๆทำให้เป็นโรคมะเร็งปากมดลูก ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ กรณีที่มีคำเตือนระบุว่าหากใส่ผ้าอนามัยนานอาจทำให้เป็นโรคมะเร็งปากมดลูก ทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าเป็นความเชื่อที่ผิด ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลวิชาการพบว่าการใส่ผ้าอนามัยนานๆไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูก เพราะมะเร็งปากมดลูกเกิดจากการติดเชื้อ เอช พี วี และส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดมาจากเพศสัมพันธ์ผ่านการสัมผัสผิวหรือเยื่อบุของอวัยวะเพศ ผู้ที่มีคู่นอนหลายคนจึงมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นรวมไปถึงการสูบบุหรี่ที่ทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายลดลง ส่วนการใส่ผ้าอนามัยแผ่นเดิมเป็นเวลานานๆโดยไม่เปลี่ยนแผ่นใหม่อาจส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียหรือเกิดเชื้อราทำให้มีอาการระคายเคืองอาการคันหรือเชื้อเหล่านี้อาจแพร่ไปยังทางเดินปัสสาวะทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมา ทั้งนี้การใช้ผ้าอนามัยแผ่นเดียวนานๆอาจทำให้เกิดการอับชื้นไม่สะอาด ดังนั้นเราจึงควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงหรือตามปริมาณประจำเดือนที่มีในวันมามากอาจจะเปลี่ยนบ่อยกว่าวันที่กำลังจะหมด ได้ทราบแบบนี้แล้วสาวๆก็คงจะให้ความสนใจกับการเปลี่ยนผ้าอนามัยมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แต่ขอบอกเลยนะคะว่าคุณผู้หญิงอย่ามัวแต่สนใจเรื่องของสุขอนามัยจุดซ่อนเร้นเพียงอย่างเดียวเพราะยังมีอีกหลายอย่างเกี่ยวกับจุดซ่อนเร้นที่สาวๆต้องใส่ใจควบคู่ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นเรื่องความกระชับหรือแม้แต่เรื่องของความชุ่มชื้นที่ถ้าหากเกิดความผิดปกติใดขึ้นกับจุดซ่อนเร้นคุณสาวๆก็อย่ามัวแต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงหายเองแต่ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ และหาทางแก้ไข หรือหาทางป้องกันนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เสี่ยงกับมะเร็งปากมดลูกจากการใส่ผ้าอนามัยแผ่นเดิมนานๆก็ยังมีความเสี่ยงอื่นๆที่ร้ายแรงได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบการติดเชื้อที่อวัยวะเพศการติดเชื้อที่มดลูกซึ่งอาจรุนแรงถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดจนทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะ บทสรุปของเรื่องนี้คือเป็นความเชื่อที่ผิดซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลวิชาการพบว่าการใส่ผ้าอนามัยนานๆไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูก
ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้ครับกลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดชเอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ